ให้เสียงพากย์โดย Kineki
อะฝนตก งั้นก็รอให้ฝนหยุดตกก่อนแล้วกัน ฝนตกหนักมากเลยทำให้ขึ้นน้ำไม่ได้ซะแล้วสิ
รอฝนหยุดก่อนกันเถอะ
เปียกมากเลย แล้วโยริอิจิล่ะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เป็นอะไรได้ยังไงกันล่ะ เปียกเยอะไปหมดแล้วนะ
ฮะ
โทษทีนะเสื้อผ้ามันหลุดออกมาน่ะ กลัวจังเลย อย่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวนะโยริอิจิ ยังไงก็ตาม โยริอิจิคุณน่ะไม่เคลื่อนไหวแม้แต่ฟ้าผ่าเลย
อุตะอยู่คนเดียวตอนเด็กๆ ก็ตัวสั่นในวันที่ฟ้าร้อง ไม่ค่อยถูกกับฟ้าผ่า อุตะ ฉันชอบนะ
บ้าไปแล้ว อย่าทำแบบนี้สิคุณโยริอิจิ
การจูบ ทำได้โดยคนที่รักกัน อุตะ
อะ
ฉันต้องการทำสัญญากับเธอ ฉันอยากให้เธอ มาเป็นภรรยาของฉัน ฉันรักเธอนะ
เอ๊ะ
ถ้างั้น เรากลับกันเถอะ
ลองคิดดูแล้วเขาก็อยู่กับฉันเสมอ คนที่ไม่สามารถทดแทนได้ <laughs> คุณแล้วก็นะ ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ ฉันดีใจที่ได้พบคุณ ขอบคุณนะคะ Yoriichi